Plus Comment ครับผม เนื่องในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมีอีกหนึ่งกระแสที่มาแรงต่อเนื่องในช่วงนี้สำหรับประเด็นของชาวกัมพูชา ที่มักจะออกมาเคลมแสดงความเป็นเจ้าของวัฒนธรรมต่างๆ อย่างของไทยทั้งมวย วัด ชุดนักเรียนหรือแม้แต่กางเกงช้าง กางเกงสุดฮิตของไทยในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ล่าสุดนะครับวันที่ สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศ ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพระบุว่ากัมพูชา จุดก่อกำเนิดกีฬา เพจเขมรอธิบายการกำเนิดกีฬาหลายอย่างบนกำแพงนครวัด พวกเราชาวกัมพูชาหลายคนอาจเชื่อผิดๆว่า กอล์ฟมีต้นกำเนิดในยุโรป และแพร่หลายไปทั่วในเอเชีย ในความเป็นจริงไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าบนกำแพงนครวัด มีการแกะสลักอารยธรรมของชาวเขมรตั้งแต่สมัยโบราณรวมถึงกีฬายอดนิยมหลายประเภท เพื่อเฉลิมฉลองประเพณีของชาติ และจนถึงขณะนี้พวกเขายังสังเกตเห็นกีฬาบางประเภทโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กอล์ฟ ที่มีการเล่นในระดับนานาชาติโดยรัฐสมัยก่อนการเล่นชนิดนี้มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นหลายชื่อเช่น ปอกอล์ฟ หรือเบค บทความดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งที่เพจอธิบายไว้นะครับจุดกำเนิดกีฬา เพจของ กัมพูชานะครับ คำว่าเอาชนะทำให้เราเข้าใจว่าผู้เล่นไม่ไล่ล่ากันอย่างไรเพื่อทำประตูนั่นคือการเผชิญหน้าคำว่ากอล์ฟ หมายถึงฐานซึ่งเป็นคำภาษาสันสกฤต ที่แปลว่าลูกบอลที่เด็กๆเล่น ฐานนี้สามารถทำจากไม้การตีลูกวัวคนเลี้ยงวัวชอบเล่นในขณะที่วัวกำลังเล็มหญ้า ในตอนต้นของการแข่งขันคู่ต่อสู้ยืนเรียงแถว หันหน้าเข้าหากันโดยมีลูกกอล์ฟอยู่ตรงกลาง ทีมที่แพ้สามารถนำทีมที่ชนะจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งหรือทำอย่างอื่นตามการเดิมพัน ความจริงที่ว่าเกมนี้มักเล่นโดยคนเลี้ยงวัวเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะมีการแกะสลักในวัดโบราณที่แสดงเด็กเลี้ยงวัวถือไม้เหมือนไม้กอล์ฟ ภาพด้านล่างแสดงรูปปั้น ที่วัด นครวัด เกี่ยวข้องกับฉากจากเรื่องพระกฤษณะ ณที่ซึ่งพระองค์ทรงแยกภูเขาโกธรขึ้น เพื่อบังฝนที่พระอินทร์ประทานลงมาเพื่อจะทำร้าย พวกชาวบ้านที่ไม่ยอมถวายพระองค์ คนเลี้ยงแกะที่ถือไม้อยู่ในมือทำให้เราสงสัยว่าคาวบอยจำเป็นต้องถือไม้แบบนี้หรือไม่ ถ้าไม่ใช่สำหรับตีกอล์ฟอย่าลืมว่าช่างแกะสลักเหล่านี้ล้วนเป็นชาวเขมร ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะแกะสลักสิ่งต่างๆตามที่เห็นในชีวิตจริง มันจะมีภาพเด็กเลี้ยงวัวนะครับที่ถือไม้งอๆอยู่ข้างบน ซึ่งเขาก็ตีความหมายเป็นไม้กอล์ฟซะเลย ทั้งๆที่ไอ้ไม้งอๆนั่นจะเป็นอะไรก็ได้ เราจะลองมาฟังคอมเมนต์กันอของชาวไทยกันสักเล็กน้อยครับผม คอมเมนต์ท่านแรกครับผม ใครจ้างมันสร้างเรื่องวะ คงจะได้ค่าจ้างเอาให้ชาวเน็ตหัวปั่น ผู้อยู่เบื้องหลังจะได้ทำอะไรผิดๆแล้วสังคมจะได้ไม่สนใจ คอมเมนต์ต่อไปครับผม เป็นประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เป็นเจ้าโลกอันใหญ่มาก คอมเมนต์ต่อไปครับผม ข่าวขำขัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ดูดีๆอาจมีนุก อาจมีแบต อเมริกันฟุตบอลเป็นต้น ท่านต่อไปครับ ประเดี๋ยวไปเจอหินแกะสลักเห็นเป็นเส้นขึ้นฟ้าก็ออกมาตีโพยตีพายว่าประเทศกัมพูชาเคยไปดาวลูกไก่มาก่อนเพื่อน คอมเมนต์ต่อไปครับผม บอกพวกมันด้วยนะครับ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งละโบ ที่ไปสร้างไว้ แล้วให้แกะสลักรูปพวกนั้นไม่ใช่คนพื้นถิ่นสร้างกันเอง และนั่นก็ไม่ใช่ไม้กอล์ฟ คอมเมนต์ต่อไปครับ ยอมรับครับว่ากัมพูชาพัฒนาได้ไวมาก จากตัวตลกอาเซียนกลายเป็นตัวตลกของโลกภายในเวลาไม่กี่เดือนเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ ค่อยๆนึกไปทีละอย่าง คอมเมนต์ต่อไปครับผม เพิ่งสร้างเมื่อวานบอกตำนานไว้ก่อน คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ ตลกและ แน่ใจนะว่า ไม่ใช่ที่เกี่ยวข้าวหรือไม้แหย่แย้หรือจิ้งเหลน คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ นี่เขมรมันอยู่ multiverse ไหนครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อไปเลยครับผม ไม่แน่นะอาจจะเป็นอย่างที่เขาว่าก็ได้อารยธรรมของกัมพูชามีมาเป็นพันปี ตอนนั้นไทยยังอยู่อาณาจักรน่านเจ้าและถูกจีนลุกรานจึงถอยร่นลงมาจนถึงดินแดนขวานทองแห่งนี้ วัดวาอารามต่างๆบางทีก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าสร้างสมัยใด เขาอยู่ดินแดนแห่งนี้ก่อนไทยนะลองอ่านประวัติศาสตร์ดูดีๆ ผมพอจำได้คร่าวๆครับ แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์เลยครับผม แล้วที่คนไทยยังอยู่ในจีนเขตสิบสองปันนา พูดภาษาไทยอารยธรรมไทยเราไปเอาดินแดนคืนได้ไหม สุดท้ายเราต้องยึดถือหลักสากลเช่น มาเลเซียสิงคโปร์ รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่ห้าถูกเฉือนออกไป แต่นั่นแหละเฉยๆครับ ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ แล้วก็มีอีกท่านนะครับมาตอบ ถ้าอ่านประวัติศาสตร์มาก็ต้องรู้สิว่าขอมกับเขมรคนละพวก ส่วนกัมพูชาคือพวกที่มารวมตัวกันทีหลังไม่เกี่ยวสองพวกแรก แล้วก็มีท่านแรกที่โพสต์นะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นี้อีกทีนึงว่า ในอดีตผู้ชนะเป็นเจ้าผู้แพ้เป็นโจร มีแต่ใช้อำนาจและใช้กำลังไม่มีคำว่าคุณธรรมและความถูกต้อง มีแต่ฆ่ากับฆ่า พวกเราต่างก็เกิดไม่ทันได้แต่ฟังคนรุ่นเก่าเล่าสืบกันมา อาจจริงก็ได้หรือไม่จริงก็ได้ครับ และก็มีอีกท่านนะครับเข้ามา คอมเมนต์นะครับบอกว่า ไอ้บ้า นั่นมันไม้ตีคลี หากเป็นตัวผมเองไปเลี้ยงวัวนะครับ ไอ้ไม้งองอนั่นน่ะ ผมไม่ได้เอาไปตีกอล์ฟหรอก ผมก็คงจะใช้มันไว้เกี่ยวมะม่วงกินเกี่ยวผลไม้กิน หรือเก็บผักยอดสูงสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ ความคิดผมเองนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหากชอบ คลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ